089-4242850 นะครับ 087-2189064 กิ่งกลางไปหาพนุชัยพรสวรรค์ได้ทันทีนะครับมีเงินหน่อยเงินไหลบวากันอ่ะช่วงนี้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับให้พี่น้องพบพอกับสาวหมอลำประจำทีมงานนางเอกสาวลำซิ่งเสียงสะออนรัตนาพรเมืองเกินร้อยครับ
หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตาสอบรักไม่ผ่านตกซ้ำชั้นติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ สวัสดีค่ะ สะใจแล้วเขาก็ลาแล้วหลังน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแนงนาย ไม่ทันเกมผู้ชายมีรักคราวใดไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบหลี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน อุกอังแขนมีแฟนเสียทาอุกอังแขนมีแฟนเสียทาเมื่อปัญญาเมื่อราคาโต๊ะวิชาหักแท้เลี้ยนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใครก็แห้งมาตัวให้จักขัวสจนยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ได้ผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำสวงในแบกรับไม่ไหวยิ่งข้าบาดไทยแข็งตัว ตามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบางสี วอนหนุ่มๆรีบมาทอนปิดบัญชี ช่วยถ่ายหนีน้องจะมีของขวัญแทน บุญคุณของผู้ชายที่ช่วยบุญคุณของพี่ชายที่ช่วยที่เรื่อยๆจนมาวายให้น้ำตาให้น้องยิ้มไว้มาว่ายยกใส่หัวเลิกวันกลัวเลิกเดินทางเปลี่ยวหากไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว ฉันใช้ใจเดียวมาปิดแบง มาปิดแบงเอ้ยละนะ สดๆจากบ้านนะคะ ค่ะก่อนอื่นค่ะสิบหนึ่งน้องโบรัตนาพรค่ะขอกราบสวัสดีอีพ่ออีแม่เนาะค่ะพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องอำเภอสมเด็จสุโขสุคนค่ะมื้อนี้ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะคะผลงานการแสดงนันหนาเวทีค่ะขอเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนนำกันแล้วกันนะคะ